มีคนสนับสนุน support คุณด้วยนะคะในความสามารถนั้นๆ อยากจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะ คนรอบข้างพี่ป้าน้าอาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เห็นในความสามารถของคุณ แล้วก็สนับสนุนเห็นแววพูดง่ายๆภาษาบ้านเราเห็นแววมันมาแต่ไกล นั่นคือเวอร์ชั่นแรกคุณโชคดีนะคะ คุณโชคดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันเป็นไม่ได้เลย ตรงนี้ เวอร์ชั่นที่2นะคะ เวอร์ชั่นที่2เนี่ย นี่คนสวยนี่นะ ประจำ ส่วนเวอร์ชั่นที่2เนี่ยเป็นกรณีที่ว่า no support นะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถแต่ดันอาจจะเกิดในครอบครัวที่เหมือนข่าวนะข่าวเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆที่เรียนเก่งมากได้เกรด4ทุกตัวเลย แล้วก็อยากเรียนมากนะคะน้องเขาทำเขาเรียกว่าอะไรบ้านเนี่ยก็แบบจะพังแหล่ไม่พังแหล่ละอุปกรณ์มือถือไม่มีนะคะในการเรียนออนไลน์แต่น้องอยากเรียนมากก็โดยการที่แบบมีเครื่องเดียวแบ่งกันใช้กับน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แสดงว่าเด็กอ่ะมันมีแววคือเขาเป็นคนและถามความใฝ่ฝันเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากเป็นคุณหมอเขาอยากเป็นทหารก็อยากเป็นตำรวจสมมุตินะอยากเป็น วิศวกรหรืออะไรเงี้ยนะแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยไม่มีฐานะพอที่จะ support หรือว่าผลักดันให้ความสามารถของเขานะก้าวไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จนั่นก็แสดงว่านี่แหละอันนี้คือพรสวรรค์ไม่ใช่พรแสวงนะคะแต่เขาเป็นคนที่ใจรักมาทาง คือต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ว่าขาดคนสนับสนุน อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะว่า แต่ดีที่ว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจพอมีพูดต่อๆกันไปชาวบ้านเขาช่วยสื่อเขาช่วยกระจายก็เลยออกมาเป็นข่าวพอออกมาเป็นข่าวปุ๊บก็มี คนใจดีใจบุญแล้วก็คนที่มีฐานะ ดีกว่าไปช่วยสนับสนุน support น้องเขาให้น้องเขาได้ทำตาม ความสามารถที่เขาติดตัวเขามานั่นก็คือพรสวรรค์เฉพาะตัวอันนั้นคือข้อดีนะอันนั้นคือข้อดีที่ ข้อแล้วก็ความโชคดีของน้องเขาแต่คราวนี้กรณีเนี่ย ที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือกรณีโชคร้ายนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งแหละแต่ว่าไม่มีใครเห็นศักยภาพตรงนั้นอาจ จะรู้แค่ว่าคุณเป็นคนที่ช่างสังเกตนะเป็นคนที่มีความฉลาดนะเป็นคนที่หัวไวนะอาจจะเป็นคนที่ มีประสบการณ์มากนะอะไรเงี้ยจริงๆคุณอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากมายหรอกเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่รู้จักสังเกตคุณเป็นคนที่ ช่างจดช่างจำคุณเป็นคนที่ไม่ได้ปล่อยอะไร ชิล slow life slow down ไปอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า คุณเป็นคนที่ไม่ชอบโชว์พาวอะไรอย่างงี้มากกว่านะแล้วคราวนี้บางคนก็ไม่เห็นในความสามารถของคุณแล้ววันหนึ่งพอวันหนึ่งคุณมีความสามารถที่มันเหมือนก็เหมือนคำเปรียบเทียบว่าคุณเป็นเพชรแล้วมันเปล่งประกาย พอดีนะคะมัน ขออภัยค่ะไปหยิบโทรศัพท์ให้แม่คือ พอวันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณเปล่งประกายออกมานะคะเหมือนเพชรที่มันไปอยู่ใน ตมนานๆอาจจะไม่มีใครค้นเจอแต่วันหนึ่งเพชรมันก็คือเพชรมันสามารถส่องแสงในตัวของมันเองได้ อาจจะไปเข้าตาใครบางคนนะคะ มันก็เหมือนความสามารถของคุณนะถ้าคุณเป็นคนที่มีความสามารถในตัวเองอยู่แล้ว ก็พยายามนะคะอย่าไปเก็บมันบางครั้งนะคะมันมีคนบางคนบางท่านนะอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีเกินนะใจดีเป็นคนที่อาจจะมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนนะ บางครั้งมันอยู่ในแวดวงนี้ค่อนข้างจะยากนะในการที่เราเกรงใจคนอื่นแต่เราไม่เกรงใจตัวเองหมายถึงว่า กลัวว่า มันจะมีคำพูดอันหนึ่งที่มันติงคนเราไว้อะดึงความก้าวหน้าดึงความอันนั้นของเราไว้ความสามารถของเราไว้ เหมือนกับว่าอะไรนะ ทำดีได้นะแต่อย่าเกินหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไม่ใช่หรอกนะคะทางพุทธศาสนาเขาบอกทำดีก็ทำดีไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าอ๋อ คนไม่ดีจะมาอิจฉาความดีของ